โอ้โห มาถึงแล้ว เป็นไง
ถึงละกำแพงแสนร้อน
ร้อนมากเลย คนเพียบนะครับ
อืมคนเยอะมาก
แต่เรามาก่อนเวลาจะได้มาทันดูตอนพระอาทิตย์ตก
มา มาเร็วนะเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดีที่กินแอสตาพลัสมาดูแดดเต็มหน้านะครับ
แดด
โอ้โห
แดดเต็มหน้า
เป็นไงครับ
ยังไม่5 โมงเลยนะเนี่ย
ไป
แดดเปรี้ยงจริง
โอ้ย เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
เดินไปแล้ว
ชมพูพันทิพย์กลุ่มนี้ โอ้แม่ ปลูกตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย ปลูก25เนี่ยมาอ่าน ปลูก2520โปรดอย่าโน้มดึงโหนกิ่ง หักกิ่ง ให้เที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นไม้ยืนต้นมันใช้เวลา
ปลูกตั้งแต่เอิ้นยังไม่เกิดเลย
20
2520แต่เขาประเด็นคือเขาจะสื่อว่า อย่ามาดึงอย่ามาโน้มกิ่งอย่าหักอะไรเงี้ยให้ดูเฉยๆเที่ยวเชิงอนุรักษ์
อย่าโน้ม
พอเข้ามาในนี้บรรยากาศเป็นไง
อืม
โอ้โหหน้าตาเจ๊
เย็นสบาย
ต้องไปซื้อโดรนมาบิน
ใช่
ซื้ออะไรนะ
โดรน
หน้าตาเหมือนนั่นนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเลยนะ ถ้าตาไม่ได้นึกถึง
บางต้นก็ยังดอกไม่
โดรนมาบิน
นี่อันนี้สวยหน่อย
โอ้โหคนเพียบเลย
ใบไม้ร่วง
นี่ไม่ใช่ที่เราเห็นที่แบบ
อืม
ถนนตามถนนลำปางอะไรเงี้ย
อะไรนะ
แต่นี่เขาตั้งใจปลูกไง ตั้งใจปลูกให้มันเป็นแนวไง
อืม
ตอนแรกเนี่ยตอนนั้นก็คงเป็นไม่มีอะไรเป็นหย่อมเล็กๆอะไรเงี้ย กว่าจะประคบ
ร่วงมา
หรือมันต้องรอให้แบบว่าใบไม้สีเขียวร่วงให้หมด มันถึงจะกลายเป็นสีชมพูทั้งต้น
นี่ว่า ไอ้ช่วงเวลาที่มันดีที่สุดมันผ่านไปละ พอเขาถ่ายไปแล้วไง <laughs> เข้าใจไหม
โอ้ แต่ดูไกลๆก็สวยนี่
อืม นี่ไงบางต้นมันเป็นชมพูทั้ง
อืม
ต้น อืม
ก็สวยเนี่ยดูเนี่ยมองไป เขาเรียกอะไรปลูกเป็นแนวเลยนะ
แต่ถ้า
วางแผน
ความจริงไอ้ป้ายเมื่อกี้เขาควรให้คนอ่านนะเพราะมันจะมีสักกี่คนที่สนใจจะอ่าน
เออ
บอกว่าเขาปลูกตั้งแต่ปี2520
อืม
เพราะฉะนั้นเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะอย่ามาดึง
อ๋อเด็กใส่ชุดญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่
<laughs>
เอ๊ะอันนี้ต้องถ่ายวิวไหม
ถ่ายก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้
วิวอะไร
ริว
อ๋อ
ช็อต
วิดีโอ
อ๋อได้ยินเป็นวิว
แต่จริงๆแล้วมหาลัยนี้มันก็
ว่า
กว้างนะ
ความใหญ่ไพศาล
กว้างมากเลย กว้างกับเกษตรบางเขนเยอะเลย
ใช่ที่เราไปบ่อยบางเขนเล็กกว่านะ
อืม
อืม อ่ะอันนี้ไง สวยหน่อย
อืม มาดูพระอาทิตย์ตก
อ๋อ
เดี๋ยวรอแสงลงหน่อยไหม
อันนี้ย้อยลงมานี่
เออแสงลงหน่อยไหมก็ถ่ายรูปนี้
เออ
ดีไหม
ถ่ายยังไง
ตรงกลางนี่แหละเอาไหมอะ
เออ
ต้องเดินไปอีกนะ
ได้มาถือหน่อย
ชมพูอยู่ตรงกลาง
เอ๊ะขอเอามือถือกัน
เนี่ยเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้แม้อยู่ที่ประเทศ
<laughs>
กำแพงแสน
ประเทศ อยู่เมืองไทยนี่แหละ
เมืองกำแพงแสน เมืองเกษตร
มอเกษตรกำแพงแสน
อ๋อ
ก็อยากมาดูนานแล้วนะ
อ๋อ
เออวิทยาเขตกำแพงแสน
อยากมาดูซากุระหรืออยากมาดูโรงอาหาร
อืม <laughs> โอ้ยโรงอาหารปิดไปหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวอีกต้องสักอีกว่าสักอีกสักครึ่งชั่วโมง
นี่ไงไอ้ต้นนี้ไงสวย
อืม เออนี่ไง
อืม
อืม
นี่แหละที่เขาถ่ายกันใหญ่เลย
มีต้นเดียว
ใช่มีอยู่ต้นเดียว
ที่สวย
เขาไม่มองว่าแบ่งกันนะ
ใช่
ที่ที่
ต้นนี้
อย่าไปขยม
ชมพูทั้ง
ใช่
ชมพูทั้งต้น
ใช่
เฮ้ยจะมาถ่ายมุมนี้หน่อยดิว่ามุมตรงนี้มันสวยดี
อืม
ใช่
ตรงไหน
เนี่ยยืนตรงกลางเลย
หาไม่อยู่ตรงกลาง
อ่ะ
ตรงกลาง
อ๋อเดี๋ยวเอิญถ่ายด้วย
ไม่เป็นไรไปถ่ายเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยว่าเมื่อกี้องค์ประกอบมันดูดีมากเลยนะ ที่เขาหมายถึงคือหมายถึงต้นนี้
เลย
ต้นนี้ต้นเดียว ที่เมื่อกี้มันดูดีจริงๆว่ะทำไมรู้สึกว่าถ่ายแล้วมันดู สวยมากรูปเมื่อกี้
เออ
ใช่ นี่มาดูดิ
เออ
เออดู
เออสวย เอ้าแล้วเสื้อม้าสีชมพูด้วย <laughs> เข้ากันเข้ากัน
ใช่ อโน
อโน
<laughs>
ว้าวมาบอก
อโน อันยอง <laughs> มัวมัวละ
โอ้
ไอภาษาจีนนี่เขาเรียกอะไรนะนี่ฮาว
เอ้ยตรงนู้นไง
ไหนอะไรมีอะไรตรงนั้น
มี เขาเรียกอะไรนะฟาร์มม้าลานม้า
มีอะไรนะ
ลานม้าฟาร์มม้าเนี่ย นะไปกระโดดข้ามรั้วนะกระโดด
นี่ล้อมอย่างกับเขาเรียกอะไรอ่ะ
ข้ามซ้ายข้ามขวา คอกม้าคอก
ไอ้มาห้า
นะ
อืม
ใช่ไหม
แต่เหมือนที่ไทย
วันนี้เขาโปรโมทดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
โปรโมทดีเหมือนกันนะ
ใช่คนมากันเยอะแยะเลย
อืมอาจจะเป็นวันนี้วันอาทิตย์ด้วยมั้ง
อืม
โอ้ยโอ้ยใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
จะไปหาพ่อ คิดถึงจังเลย
อืม
แต่เห็น
อะไรนะ อะไรนะ
เห็นเหมือนรุ่นพี่มีออฟฟิศมาสักแบบ สักเดือนที่แล้ว
อ๋อมาแล้ว
ไอ้ว่าไอ้ที่ในคลิปอันนั้นน่ะนั่นก็คือจุดดีที่สุดที่เขา มันได้ผ่านไปแล้ว
เมื่อวานเนี่ย หลังวาเลนไทน์
แต่อย่างนี้ก็ดีละเปลี่ยนบรรยากาศ ใช่ไหม
อืม ก็ไม่เคยมาก็ลองมาดูนะ
นี่ต้นนี้ ต้นนี้ไงชมพูชมพู
อยากมาดูไอ้มอเกษตรกำแพงแสนเป็นยังไงโอ้โห
อยากมานานละ
กว้างใหญ่ไพศาล
นี่แค่จุดเดียวเนี่ยมันยังมีอีกตั้ง
อืมเออ
เออ
เออใช่แต่กว้าง
ก็ที่เมื่อกี้วิ่งผ่านมาก็งง
มันแค่จุดเดียวนะยังมีอีกตั้งกี่จุด
ทึ่งจริงๆใหญ่มาก
<laughs> มาบอกว่ามาจะมาวิ่งรอบสักรอบหนึ่ง
เขาคงได้เขาอะไรเนื้อที่มหาลัยเยอะมากนะ
นะครับมาอยากมาวิ่งรอบสักรอบหนึ่ง
กันเลยอ่ะ
โอ้ น่ารักดี เป็นตัว
ใช่
วิ่ง วิ่งรอบไปหอบแทบ
เดินไปจนสุด
เออตรงนี้วันนี้ก็สวยดีนี่
ใช่
อันนี้ก็สวยดีนี่
<laughs>
<laughs> เห็นเจอจะดู
ว่าไม่ใช่จะไม่ใช่หมวกเหรอลูก กลัวหมา กลัวหมา แล้วคนลุกเลย
นี่มีแต่คนใส่เสื้อสีชมพู
ใช่
ผมว่าวันนี้มีแต่คนใส่เสื้อสีชมพู
<laughs> เข้ากัน ไปถึงสุดนั่นเหรอ
เราจะเดินกลับบ้าน
<laughs>
เป็นการออกกำลังกาย
ก็เหมือนจะใช่มันจะสุดละ
อืม
ใกล้ๆละ
อืม เดี๋ยวก็วกกลับทางเดิมเหรอ
ใช่เขามีต้นกล้วยด้วยนะไปดูมันหน่อยไหมเขามี
ใช่สิ
อ๋อ
กล้วย
เออปลูกกล้วยด้วย
โอ้นี่รถติดอ๋อไม่ใช่เขามา อ๋อมันมีเข้าจากจุดหนึ่ง
เขาเข้ามาจากทางนู้น
อืม
ใช่ไหมเขาเข้ามาจากทางนู้น ให้เรานะเพราะว่า
อืม
หันหัวรถทางเนี้ยเห็นป่ะ
อืม
ถือไหม
ฮะ
ถือไหม
หันรถทางนี้ไม่รู้ เอ๊ะหรือเมื่อกี้ทางที่เอกมานั้น
ไม่
เราต้องอยู่ด้านนี้เพราะว่าแดด
แดดอืม
เชียเลย
แดดยังเปรี้ยงเลย
เฮ้ย เห็นไหมเนี่ยอะไร
หมู
เห็นไหม
หมู
วิ่งมาเนี่ย เห็นไหมตัวขาวๆนั่นน่ะ
เห็นหมู
หมูเหรอ
เออมาดูดิมาดูดิ
ใช่
เห็นแต่ไม่รู้ว่าเป็นหมู
ใครเลี้ยง
อืม ดูไม่ออกว่า
นี่
เอ้าแล้ว เขาไปยืนอยู่ข้างๆคนนั่นน่ะ
น่าจะเจ้าของเขาแหละ
รู้จักกันไง
ใช่
เออคนเลี้ยงเขาเปล่า
อืม
<laughs>
<laughs>
นึกว่าเขาเลี้ยง
เขาเลี้ยงนั่นน่ะ ดูสิ
โอ้
เห็นไหมเห็นไหมมาดูใกล้ดิ
เออเห็นแล้วไม่ต้องใกล้แล้วเห็นแล้ว
หมูเด้งหมูเด้ง
ดูเชื่องเลยนี่
อืม
ใช่
เออเขา
เลี้ยงเหมือนหมาเลย
ดูกระดิกหางกันมา
<laughs>
เออเออแกว่งหางเลย อ๋อแกว่งหางไล่แมลงมั้ง
อืม อืมเหมือนหนูวิ่ง
<laughs> เออ เอ็กซ์นี่ตาดีเห็นเนอะ
หันมาเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
อืม
เออเห็นเนอะว่าเป็นหมู
หมู หมูแคะเนี่ยเขาเรียกใช่ปะหมูแคะหมูตัว
หมูเด้ง
อะไรนะ
เล็ก
หมูเด้ง
เอออาจจะเป็นหมูแคะนะที่บอกพวกไต้หวันนิยม
ๆใช่
ที่ใบพวกนี้มันหล่นเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้เหรอ
เลี้ยง อืม
น่าจะใช่
อ๋อนี่ดอกก็คือสีชมพูแต่ใบเป็นอย่างนี้
ใช่
นี่มันแห้งแล้วไงใบแห้ง
ที่มันเป็นต้นชมพูทั้งต้นเพราะว่าใบมันร่วงหมด
ตอนนั้น
ถ้าสมมติตอนเย็นนี่น่าจะบรรยากาศที่ตอน อะไรนะพระอาทิตย์กำลังจะตกนี่น่าจะ
นานแล้วที่เขามีข่าวว่าไต้หวันชอบเลี้ยงหมูแคะไง
ใช่
ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ตอนนั้นปีหมูอ่ะปีที่แล้วหรือไงนี่แหละปีหมู
อืม อ๋อ ใช่เหรอปีที่แล้วปีหมูปีนี้ปีไอเอิร์ธนี่
อืม อืม ปีนี้ปีงูไง
อืม
ไอ้ข่าวที่มาเห็นที่เขาเลี้ยงยังบอกว่าติงตองก็กระแสเขาอย่างนั้นอ่ะ
อืม
มันก็
อ๋อ
ไม่รู้ใครเป็นคนจุดกระแสแล้วก็ตามกัน
แล้วถ้าปีมังกรอ่ะ
นั่นน่ะเด็
ก็เลี้ยงมังกรแคะ
<laughs> แบบแม่เนี่ยไงหนังพี่มาชอบดูเมอร์ลิน
อืม อ๋อ
จะมี dragon
นึกว่าอะไรนะที่มันเป็น
เมอร์ลิน
จอห์นสโนว์ you know nothing ชื่อเรื่องอะไรนะ
อันนั้นนะ Game of Thrones
เออนั่นก็มี
Game of Thrones ไม่มี
อ๋อนี่เขาห้ามเดินเข้าละเอ้ยเขาเอารถเข้าละ
เขาก็มีมังกร
นาย
ใช่
ก็นี่เนี่ย
อ๋อ
น่าจะเป็นว่าซ้ายกับขวา
ใช่
เอาไปมีของกินไหม
อืม Game of Thrones
ขาดไม่ได้
ออกกันไว้ให้
เฮ้ยทำไมตรงนู้นคนเยอะขนาดนั้น
ไม่รู้อะ
ก็เข้ามาจากด้านนู้นไง
อืม จอห์นสโนว์ you know nothing
รู้สึก
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไร
รู้สึกว่าไอ้ด้านที่เอ็กจอดนี่มันน้อยกว่าด้านนี้นะ
อืม
เห็นไหม
ดีแล้วแหละไม่งั้นมา ทางหลัก ทางหลักคนเยอะอีก
อืม
อืมก็ ไม่เคยมา
แล้วก็ปล่อยมันให้มันสูง
อ๋อเขียนว่าพันธุ์ไทยเลย นั่นรถนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
เลยนี่ไงสีชมพูจัดๆเลยนี่
พันธุ์ไทย
อ๋อจริงด้วยพันธุ์ไทย
เออ
ไม่รู้ว่า
ไม่ดู
ไม่เอา
ไม่ดู
สาธิตเกษตร
เอาไปโรงเรียน โรงเรียนลงนี่เลย
สาธิตเกษตร
อืม
อ๋อ
น้ำอ้อยไร่ไม่จน
เอินแมว
อื
เห็นว่า
ม เห็น
ไหน
แมว เอ้า
นะเห็นนี่ไหมตอนนี้
ฮะ
นี่ตอนนี้
เออเห็น
ภูมิใจไงภูมิใจทุกขวด
อืม
เขาเขียนว่าอย่าโน้มกิ่งเมื่อกี้เขาโน้มกิ่ง
นี่เห็นไหม บอกแล้วว่าต้องมีคนแต่งตัวญี่ปุ่น
อืม
น่าจะเป็นคนเคยทำ
ใช่
อะไรนะ น่าจะมีคนเลยนะ
เคยทำเขาได้ติดป้าย
โอ้ก็เห็นไงก็เมื่อกี้เห็น
ใช่
โน้มลงมา มันไม่ถูกต้อง
อืม
ที่ไหนโต
เออเหมือน เมื่อกี้เอิ้นเห็นชุดญี่ปุ่นมันคล้ายๆกับแบบเขาเรียกอะไรนะ
คอสเพลย์
ไอ้การ์ตูนแดด
อืม เขาเรียกว่าคอสเพลย์
คอสเพลย์เออ
อืม
อืม
นี่น่าจะเป็นแบบฟาร์มเลี้ยงม้า
ใช่ แต่ตอนที่พระอาทิตย์ตกก็คงดูด้านขวาให้ละมั้งแต่ถ้าตกแล้วไฟจะติดไหม
แต่มันไม่มีเขาเรียกอะไร เอ๊ะอะไรบ่อน้ำอ่ะเขาไม่มีน้ำอ่ะ
เออ
นี่ไงข้างๆนี่
เออ
นี่ข้างๆนี่
โอ้โห
ไหน
นี่ไงน้ำเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยมีคนถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ย ใช่หรือเปล่า
ใช่
อืม อืม
เนี่ย
ค่ะบอกให้เขาหน่อย
มาจากแม่ไหน
เอ้ยอย่าไปโผล่ช่องเขา
อืม <laughs>
<laughs> เขาไปอยู่ข้างๆเจ้าสาว
เออ ยินดีด้วยนะลูกป้าเป็นใครอะคะ
<laughs>
<laughs> อืม
ทำไมได้ยินภาษา
ใช่ไม่ใช่ภาษาไทย
ใช่ไหม
ใช่
เออ
นึกว่ามหาลัยเกษตรศาสตร์อยู่
มาก็ว่าไม่ใช่ภาษาไทย
อืม
หน้าตาก็ไม่ใช่นะ
ใช่ฝั่งนี้คนเยอะมากนะ
อืม
มันมีสองฝั่งใช่ไหมฝั่งนี้กับฝั่งนั้น
ต้องเขียนในโรงเรียนอะไร
เห็นรถเข็นใหญ่คนเลย
สาธิต ใช่
อืม
เห็นรถเข็นนะ
ใช่ เทียบเลยไหมเห็นไหม
ใช่มันถึง
โรงเรียนอะไร
สาธิตมอเกษตรสิคะถ้าเขาจะอยู่ในรั้วมอเกษตรขนาดนี้
อืม
สาธิตเกษตร
เดินเลยก็ได้เดินเลยก็ได้นะจ๊ะ
วิทยาเขต
AUSK <laughs> สาธิตเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อืม
เออเขาทำป้าย
ถ่ายรูปดี
เออ
เฮ้ยแต่มุมนี้ ก็พอได้อยู่
อืม
หน่อย
ไม่เอาแล้วคนเยอะ เมื่อกี้นั่นก็ดีแล้วไง
อืม
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นสีชมพู
ปีอะต้นปีอะ
เออ
อ๋อนี่ออกเป็นถนนใหญ่
ใช่
เออ
ไปเดินกลับเถอะ
เดินกลับแล้วไม่ตรงนั้นไม่มีอะไร
อืม
มาว่ามาเร็วไปหน่อยแดดไม่ยอมลงสักที
อืม
ร้อนมาก
ตอนนี้ประมาณ5 โมงได้มั้ง
อืม
5:09
ไง ว่านางโจสี่
ใช่
โปรโมทเก่งมาก
นังเจอซี่แปลว่า
คนเยอะจัง
อื
อ๋อนี่ถ่ายอยู่เหรอ
ม ใช่
เออ เขาโปรโมทเก่งนะ
อืม
work
ใช่
ยอมรอ
เพื่อนไปไหนเลยโม ไทย
นี่คือสองงาน สองงานต่อกันเหรอ
ไม่รู้เขา
เจ้าสาวเจ้าสาว
เออใช่นี่
มามันแดดร้อนแม่เห็นหนูนั่งอยู่เนี่ยหนูขยับมาอีกเร็วๆ
คนละแบบนะ
ใช่
มาหาเห็นแม่ไหม
เฮ้ย มุมนี้น่าจะสวยอ่ะมาถือ
ไง
ถือให้
เอ็ก
มาเดินนะเดินมาเดินนะถืออยู่ตรงนี้ไปยืนอยู่แถวนั้นฉันว่ามุมนี้น่าจะสวย
อ๋อ
ได้ถ่ายรูปเหรอ
มุมไหน คนเยอะนะ อ๋อมาไม่ขายแล้วพอแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่เอาแล้วพอแล้วลูกนั้นเดียว ไม่งั้นก็คนเยอะ
มา เนี่ยมาคือปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะทำไมทำท่าอย่างเงี้ยสวยเลย
เราไปตกที่ไหนลบรูปคนมา
ตอนนี้นี่5 โมง ใช่ไหม5:12แล้วว่ะ ผมยังไม่มีทีท่าแดดจะลงเลย
นะ
สุดยอดเลย5:12แล้วเนี่ย
แล้วมัน เขาเรียกอะไร ถึงพระอาทิตย์ตกมาก็ไม่เห็นมุมที่จะ เหมือนเขาเรียกว่าโอ้ย พระแก้วเหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นั่นมุมมาก
อ๋ออ๋อต้องไปสระน้ำข้างหน้า
อืม
อันนั้นดูดี
เอออันนั้นจะดูดี
และที่สำคัญคนน้อยหน่อย
อืมเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า
ดี
อืม
ไปตรงนู้นดีกว่า ไปถึงก็คงจะ เย็นละ
โอเค
อ้าวมีรถ
ขายดีนะพันไทยเลย
มีร้านเดียวไงไม่มีคู่แข่ง
ร้อน
แข่งข้างไม่รู้อะไรไม่รู้ ฟุตซักฟุตซัก
ใช่ อากาศร้อนด้วยก็เลย
โอ้ยถ้าลองไล่ไม่จนมาดินี่ว่าไปเร็วกว่าอีก กาแฟมันแค่เย็น ให้ไปอุ้มไอ้หมูนั่น
ลุงเชื่องเลย อาบน้ำก็ตัวขาวสะอาด อ๋อเขาจะไม่ให้อุ้มใช่
เอาละ
เอ็กบอกจะอุ้มมันไม่ให้อุ้ม
ไม่จับตัวด้วยซ้
เออ แล้วมันไว จับไม่ได้อุ้มไม่ได้
ำมันจับชุบ ตอนแรกมันทำเป็นงี้นะแต่พอจะเข้าไปเป็นวิ่งตูด
เออ
ทำเป็นแบบไม่ค่อยแบบมีแรง
ใช่
ค่อยๆกระดึบกระดึบ
ไอ้เต้าหู้
<laughs> ไอ้นี่ไม่มีแรงไอ้นี่ไม่มีทีท่าไม่มีแรงสักหน่อยเลย
อืม
พอได้จังหวะเท่านั้นแหละวิ่ง
เออ
เหมือนม้าไงทำเป็นแบบ โอ้ไม่ค่อยมีแรง แต่พอวิ่ง ใช่ไหม
<laughs> ก็ได้แค่แป๊บเดียว เออตรงนี้ซาละ
ไปที่สงบสงบ
เมื่อกี้
ข้างหน้าน่าจะดูดีนะ
สองงานแต่งก็ภาษาเดียวกัน
ใช่
ไม่รู้ว่าเขมรหรือว่าพม่า
เวียดนามหรือเปล่า
ไม่รู้ ฮะ
เวียด
อะไรนะ
เวียดนาม
ไม่น่าใช่เวียดนามนี่ จะตื่นนั่งแล้วจะขาว
จริง
อันนี้ดำ
อืม
เวียดนามที่เคยเช่าบ้านมาคือมันเข้ม
นั่นมันไม่ดำปื้อๆนะนั่นมันไม่ดำนะ
นี่ บรรยากาศก็ พอใช้ได้นะ
เออ
ไม่ได้ถึงว่าเป็นจุด
ใบ เขาเรียกอะไร ใบร่วงเยอะอ่ะ
อืม
เออดอกก็ร่วงเยอะนะเนี่ยสีชมพูร่วงเยอะนะ
ใช่
อีกคิดว่ามันน่าจะเลยจุด ที่มันเป็นจุดดีที่สุดไปแล้วอะ
เออ
จุดดีที่สุดมันได้มันออกไปหมดละ
เรามาช้าไปหน่อยมึงค่ะ
แล้วว่ามันเหมือนมาไม่พร้อมกันเลยบางต้นก็มาบางต้นก็
วิ่งไหมหมูวิ่งไหม
แต่
อืม
วิ่งไปเลย
แต่ก็ถือว่าโอเคมาดู
ผู้สูงอายุถ้าดูแล้วชอบ รายการสูงวัยไม่มีโรคยังมีวิดีโอที่น่าสนใจให้ดูอีกมากมายเลยครับ กดเข้าไปดูวิดีโอทั้งหมดตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดได้ใน playlist มีทั้งการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ พาผู้สูงอายุไปกินของอร่อย พาผู้สูงอายุไปเที่ยวสถานที่น่าสนใจ และวิธีการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุยังไง ให้ไม่มีโรค